เราน่าจะขยายฟาร์มเพิ่มขึ้นนะ ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย ถ้าขยายมาข้างล่างสักนิดนึง มันจะได้เก็บเงินได้ดีขึ้นหน่อย ถ้าเราจะขยายฟาร์มเพิ่ม เราก็ต้องเสียเวลารดน้ำเพิ่มอีกใช่ไหม แต่แลกมาด้วยเงินที่เพิ่มขึ้นด้วย ก็ไม่เป็นไรหรอก ไหนๆ เราก็จะสร้างคอกสัตว์อยู่แล้วนี่ คอกสัตว์ต้องใช้เงินเยอะอีก ไหนต้องมาซื้อสัตว์อีก โอ้ หลายเรื่อง หลายงานเลยดีแล้ว ฮัลโหล ผมมาซื้อฟักทองครับ สัก 30 32 จะพอไหมวะ ผักโขมอ่ะ นี่ ไม่ใช่ผักโขม ห้าอัน ก็ช่วงนี้ก็ต้องไปตกปลารอกันไปก่อน เพราะตก โอ้ย เดี๋ยวตรงนี้ไม่ได้รดต้นหนึ่งนี่ สองเลยนี่ ตรงไหนกูพลาดอีกวะ นี่ไม่ หมดละ เอาว่าตกปลามาได้เงินดีสุดแล้วกัน เดี๋ยวพวกนี้ไปบริจาคก่อนเดี๋ยว เอามาบริจาคกันเถอะ นี่ เหลืออีกม้วนเดียวเท่านั้น เออ ไม่ได้ตกปลาทะเลปีนี้ทีนี่หว่า ปลิงทะเล ถูกจังวะปลิงเนี่ย นี่สิ ถึงจะเป็นตัวที่มีราคา เอ้ย ถ้าเราทำเหยื่อมันนะ เอ้ย ดีเลยนี่ ปลาทะเลฤดูนี้มันได้เงินดีจริงๆ ว่ะ ดูดิ นี่ขนาดมาตกค่ำแล้วนะ ได้มา 1,000 กว่า โอ้ ได้มา 2,000 น่ะ ตกปลาเฉยๆ ได้มา นี่ขนาดไปตกช้านะ 1,700 จุดพยากรณ์อากาศนี่เป็นยังไงบ้างพยากรณ์อากาศ พรุ่งนี้ใบไม้ร่วง วันนี้ลมค่อนข้างดี ดำรงชีวิตด้วยตนเอง ถึงฤดูของ <coughs> แบล็คเบอร์รี่แล้ว พุ่มไม้ทั่วชุมชนต่างก็เต็มไปด้วยผลไม้ เอ็งทำจะกินไม่กินดีกว่าเว้ยเมีย กี่บาท 1,100โอ้ สวัสดี ช่วงนี้เป็นฤดูแบล็คเบอร์รี่นะพุ่มไม้เต็มไปด้วยผลของมันฉันอยากเก็บมันสักหน่อยแต่ว่าฉันทำตะกร้าของฉันหายช่วยฉันหน่อยได้ไหม ได้ จากกรีนัท ว่าเราไปตกปลากันดีกว่า มันคงไม่ได้ล่ะแบล็คเบอร์รี่มันงอกใช่ไหมล่ะ ไปเอาแบล็คเบอร์รี่ดี แบล็คเบอร์รี่หรือบลูเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ราคา22 บาท ก็เก็บไว้แล้วกัน ตรงนี้มันเข้าได้ไหมวะ เฮ้ยเข้าได้เหรอไปไหนแบล็คเบอร์รี่กูอะ ไหนแบล็คเบอร์รี่กู ไม่มีตักแบล็คนี่ ตัวนี้อะไรเนี่ย ก็ประกอบจาก อ๋อไม่ใช่ ของลีนัท ลุงผมเจอของลุงแล้ว ไม่ต้องเสียเวลาหาเลยเนี่ยกูไปหาแบล็คเบอร์รี่กับเจอแล้วเนี่ย ตะกร้าของฉันขอบคุณมันมีความหมายกับฉันมาก ได้อะไรเพิ่มไหม ไม่ได้เงินด้วย ไม่ขึ้นว่ะ ไม่โอ้โหไม่ขึ้น เปลืองเหยื่อ เอาเหยื่อประมาณไปก่อน นี่ไงขึ้นแล้วจริงด้วย กี่บาทแล้ววะ 3,000โอ้ เกือบ 5,000 ไปวันนี้เนี่ย โอ้ วันนี้คนขายหนังสือมา ยับกูไม่สนวันนี้คนขายหนังสือมาแต่กูไม่สน นี่อะไรเนี่ยถึงไอ้1 สัปดาห์จากวันนี้เราจะมีงานStardew Valley Fair ที่ สตุรัสกลางเมืองมันเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดของปี ผู้คน จากทั้งประเทศ ทั้งประเทศเลยเหรอจะเข้ามาที่เมืองเล็กๆของเราถ้าเธอต้องการเธอสามารถ ตั้งร้านแสดงสินค้าจากฟาร์มของเธอได้9 ชิ้น งานจะเริ่มเวลา9 โมงเช้า เราไปแอบฉันมาขายของให้นายนะ หมด ขายหมด โอ้เงินพอแล้ว เอาไอ้เหี้ยโรบิน มึงไม่ไป เปิดร้านล่ะกูจะอัปเกรดโอ้ยจบแล้ว ได้ว่าฤดูนี้มันเป็น มีปลาดำนานที่ขึ้นอยู่ตรงแถวนี้อยู่นะ นี่ แถวเนี้ย นี่เจอแล้ว เทคเดียวผ่านเลยโว้ย ชื่อปลาตกเบ็ด 1,400 บาท ถูกจังวะ
ใหม่ๆที่ต้องภาพน้องหมาน้องแมวมาที่ชั้น3สยามดิสคัฟเวอรี่ครับเพราะที่นี่เขาเปิดโอกาสให้ทุกท่านมาร่วมค้นพบสร้างสรรค์และทำอาหารได้อย่างไม่รู้จบก็อาจจะต้องเจอกับภาระที่หนักหน่วงที่ทำให้เงินในกระเป๋าไม่พอจ่ายหนี้สินจนต้องไปขอรีไฟแนนซ์บ้านกับธนาคารใหม่นะครับ
ลงไปอ่านอ่ะออดอย่าง
ว่าแต่เราต้องรอให้ระบบการเงินของเรามีปัญหาก่อนไปขอรีไฟแนนซ์ได้
แงมช่วงกาก้อยมาเล่าดู
หรือเราไปขอได้เลยครับ ค่ะ
ก้นก็ไม่ได้กินแล้ว
คนเป็นตรงนั้นก็คน น้ำ
บ้านลงทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในการผ่อนบ้านต่อเดือนค่ะเพราะโดยปกติแล้วการกู้ซื้อบ้านในช่วงแรก
โรบินเปิดร้านใช่ไหมวันนี้เนี่ย
เบี้ยพิเศษที่เป็นอัตราดอกเบี้ยต่ำซึ่งหลัง
มันสั่งผายได้ไหมวะ
และผ่อนชำระต่อเนื่องไปประมาณ
สวัสดีครับโรบิน
ธนาคารก็มักจะมีการปรับอัตรา
ไม่ได้สั่งผ่านไอ้นี่ไม่ได้
1-2% ซึ่งฟังดูแล้วอาจจะไม่สูงมากนักแต่ถ้าคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายแล้วอาจสูงถึงหลักหมื่นหรือหลักแสนบาทต่อเดือนเลยล่ะค่ะ
12,000
น่ะเดี๋ยวจุงจะกองอยู่ล้อมน่ะช่วยปีน
ดังนั้นการรีไฟแนนซ์บ้าน เป็นโอกาส
12,000
ช่วยลดดอกเบี้ยของ
ต้องบัตรเต็ม
ที่นอกจากจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายต่อเดือนแล้ว
ทำให้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่ายไปสามารถ
เมื่อไหร่ฟักทองมันจะงอกวะ โรบินผมมาบ้านครับ ไม่ใช่บ้านดิอัพฟาร์ม นี่ เอาเกรดสิ่งก่อสร้าง3 วันใช่ไหม yes โอเคฉันจะเริ่มทำงานให้เสร็จ ศาสตร์ฟาร์มอุปกรณ์ไม่ใช่อุปกรณ์ซื้อสัตว์ ซื้อสัตว์ ได้แค่วัวเองเหรอ เอามาตัวนึงดิ 1,500 <coughs> ชื่อว่าอะไรอ่ะ สีอะไรวัวสีขาว วัวสีขาวชื่อว่า สำลี ชื่อว่าสำลี สำลีกูเขียนสำลีถูกไหมวะ สำลี เยี่ยมฉันจะพาสำลีตัวน้อยไปส่งที่บ้านใหม่เดี๋ยวนี้ ว่าแต่ป้าแกชอบอะไรอ่ะ ไม่เรา จะไม่ต้องใช้เงินตอนนี้ ยังมา1 2โอ้ยมาหมดแล้ว โอ้ กูเก็บไปตัดไม้เพิ่มอ่ะ เดี๋ยวนะต้นนี้มันแปะได้ไหม แปะได้บ่ ป๊อกแปะได้เฉย perfect สวัสดี สำลี บูม ต่อไปมันต้องใช้เท่าไหร่ว่าอัปเกรดบ้านอัปเกรดไอ้คอกเนี่ย 20,000ไหมหรือ3อาจจะ4ก็ได้นะ เอาไปขาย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  ไอ้มึงเอาไปขายด้วยเอาไป แล้วก็ คอยดูว่าแม่งจะได้กี่บาท 24,000ว้าว ว้า 24,000เอ้ยเกือบ30,000ส่งก็ต้องตัดไม้หาหินโอ้ยวันนี้กูตก วันพรุ่งนี้จะมีฝนตกทั้งวัน เอ้ยฝนตก2 วันติดเลยโว้ย เพราะฉะนั้นเราต้องตัดไม้แล้วอ่ะ โอ้ โอ้เพิ่งเห็น มึงงอกแล้ว ไม่เกียร์นะ5 อันขาดเห็ด อ๋อไม่มีปัญหาเห็ดน่ะ นี่ไง เนี่ยขาดแล้วกูมีอีกเอาดิ กูตุนไว้เยอะ90เกือบ100ละ เอามันไปปลูก ได้มาเท่าไร8,750เอ้ย สุดยอด เลยนี่ก็ เก็บไว้เก็บเอาไว้ แล้วกูก็ไปตัดไม้ต่อไง ก็ได้เยอะอยู่อุ้ย1 สแต็กกับ15 อัน ก็เยอะอยู่ <laughs> ก็ใช้ได้ เก็บไป อีกหนึ่งทาน การทำเหมืองเลเวล6ก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จบด้วยนะครับฝนมันตกหนักอะเสียงฝนมันเข้ามัน ในคลิปน่าจะเยอะอยู่ น่าจะทั้งคลิปเลยล่ะ แม่งฝนตกทั้งคลิปเลยเนี่ย ก็ขอขอบคุณนะครับไปละบาย